ทองบุญทอง พออัดต่อติดแม่สำริดต่อติดมือนี่เป็นมือถึงปีใหม่แบบสมัยโบราณ คือวันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยเป็นเป็นว่าเป็นประเพณีโบราณขึ้นปีใหม่ เป็นมือสันวันดีลูกเต้าลูกหลานมามัดทุกคนละซุ่มแซง อ่าซุ่มแซงพ่อใหญ่แหวนแม่ท้องก็ดีพ่อตาอัดแม่สำริดก็ดีลูกหลานทุกคนเด้อให้เขาอยู่ดีมีแฮง ปีนี้เป็นปีมะเสง ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆให้ร่ำรวย หากผู้ใดเขาสิมีโชคเขาถึงไป มือนี่ก็ฐานะเป็นโปรโมก็สิแจกเงินก้นถุงคนละร้อยบาทหลานเฉพาะหลาน เออให้ให้คนละร้อย
โอ้ลูกลูกซ้ายลูกซ้ายให้ได้หลายลูกซ้าย
ลูกชาย
บ่
ให้ได้หลายก็นี้
ที่ให้เฉพาะน้อยๆโตโต้
ลูก
โอ้ยลูกซ้ายพร้อมตัวเนาะ
โตโต้ โตโต้
ลูกชายลูกสาวก็ต้องได้
ลูกซ้ายลูกสาวพร้อม
โตโต้ต่อเลย
เอาบ้านก็ได้
ลูกผู้ด้วยก็ดีลูกหลานผู้ด้วยเขาบี้แล้วล่ะ
เอ้ย
สิให้ตั้งแต่
สามคน
สิให้สิให้ตั้งแต่
หนึ่งสองสาม
เจทีวีวี
โอ้ได้หาคน
เจมานี่เจ
ภูผา
ไปแม่ไปแม่
ผักบุ้ง ข้าวปุ้น ประมาณงบมีประมาณห้าร้อย
โอ้ย
ถ้าอยากกินพร้อมเพียงอีกสิลงขันอีกสองพันมือได้ว่างอยู่บ้านซื้อปลามาย่าง
เจเจตรงนั้นมันขี้โคลนลูกขี้โคลนลูก
บอกบอกให้ย่าล่ะเป็นโปรมัว
โอ้ยมันจะวางมันจะลื่นลูกมันจะ
เฮ้ยยะ
โคลนลูกขี้โคลนครับ
รับทราบเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ก่อนก่อนจะเปิดทำงานเนี่ยเมื่อใดก็ได้งบ สองพัน บาทไม่เกิน สองพัน บาท
จ้า
ซื้อนั่นแน่ซื้อปลามาเผาแน่ แล้วก็เบียร์บ่เกินสามขวด
หมดแล้ว
ครบสองขวด
เบิดแล้ว
เกินเขาสิได้บ่ไปซื้อเองเนี่ยเนี่ย
ครบสองขวด
โอ้ยสามล้านจ้า
เอา
แกไงอะ
อย่าสิถือว่าบ่ไปทั่วเด้อพ่อแม่เด้อลูกชายล่ะ ลูกสิบเอ็ดคนนี่ลูกพ่อใหญ่แหวนแม่ท้องสิบเอ็ดคนเหลือ พ่อเหลี่ยมคนเดียว
เออ
เอ่ออายุมั่นคงแข็งแรงร้อยปีขึ้นไป โอ้ขอเด้อขอ พอเป็นเบาเล่นเด้อบ่ลูกเบาเล่นพ่อแหวนก็ดีแม่ท้องก็ดีพ่อตาก็ดีขอให้ ลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่มาสงดูกสงถาดล้างถาดมื้อนี้ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
พ่อซุ้มก็ได้มาก็ให้แข็งแรงนะ
ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยเออมีหลานติดตี มีหลานติดตีกับลูกไผ่เขาติดเว้น
บ่หมายถึงว่ารวมไปเลยคนที่ไม่ได้มาก็คิดถึงนะแม่
เออเออ เออคนบ่ได้มาก็ถือว่ามาคือกันเนาะเอา
บักย่องตอดเจ้าน่ะมันยากมันติดเว้นนะแม่เด้อ
เออเอา เอาเอาลูกหลานสิพร้อมสิส่งน้ำละเอาขอส่งก่อนหมู่มา
เอาเอาดอกไม้วางกันเถอะ
บ่เปลี่ยนหรอกเออเราบ่ถือดอก
เอาวางถึงๆแล้วพ่อ
จะว่าจังสั้นรถ
เอาวางไว้
พับลง
กระเฮ็ดรถเถียง
พับท้อง
เตี้ยเตี้ย
จ้าจ้าวางก่อนเอาดอกไม้ขึ้นไปวางก่อน
วางจ้าเออวางลูกเขาทำมาให้
อ่าวางไว้บ่ให้สลัดเอาอันไม้มาสลัด
เตี้ย
เอออันนี้สลัด
เอาไปวาง
วาง
โอ้ไป
เอา
วาง
วางดิ
วาง
เอาอันนั้นวาง
บ่อันนั้นวาง
เอาอันนั้นวางเออวางเข้าใจบ่เออสวยงาม
บูชา บูชาเออบูชาด้วย
เอาสวงเด้อ
อ่าบัดเนี้ยสลัดบัดเนี้ยอ้าวอันนี้ซีดอันนี้ซีด
อันนี้ซีดมาเนี่ย
โอ้ยอันนี้คือมีตั้งแต่ขวนคุณเกี่ยวไหม ของเขาคือมีแต่ขวนคุณ
อืม เบิ่งลูกหลานเด้อ
เขากับ งามอันนี้อันนั้นใบก็เอามาทำเป็นพุ่มสลัด
นั่นแหละพ่อตาแม่ยายหรือ พ่อส่วนพ่อเหมือนแม่ซ่อมก็ได้
ไม่เป็นไรลูกก็ดอกไม้เราอยู่ในน้ำไง
ลูก ลูกหลานบ่ได้มาก็ถือว่าเขายากเขาติดธุระเขาบ่ต้องถือสากันดอก
ใส่ขันเลยบ่แม่ใส่ขันไว้คิด
คนรุ่นใหม่ อยู่ดีแพงทุกคนล่ะ
อย่าเหมือนนะ
เอาบัดนี้เอา
ตึง
เนี่ยกูผ่าตอนนั้นขวาก็ตัวเตี้ยแค่นี้แหละ
ตึงอย่ามาดึงห้ามคอยนะ
โดนชน
ใช่ไหมเคยตัวเคยตัวเล็กขนาดนั้นไหม
แม่มายืนดีๆมายืนตรงนี้ดีๆว่าไปยังเขามาดีๆตำๆก็ได้ดอก
ใช่ไหม ฮะ
บ่อ้อมก็ได้ดอกแม่ไปแต่ข้างหน้าฮะ
หมาอุ้มได้ไหม อุ้มได้ไหม
ลูกไข่ลูกไข่ต้มไข่ทุกไว้เราแข็งแรงเด้อ
ตัวเมียอยู่ด้วยกัน
พ่อตาก็ได้พ่อตาแม่สุเบียด ผู้ย่าก็ดีละให้เราแข็งแรงเนี่ย
ไปเอาดอกคูณไหมไป
จับขันศาสตร์ขึ้นรถแม่
แรง
ไปเอาดอกคูณไหมไป
เอาจับขันศาสตร์ขึ้นเลย
มาเมื่อทุกคนละลูกเต้าปีเนี่ย
เอาไหม เอาดอกคูณไหม
ไหนก็ได้เอาขัน
เอา
ขัน
ชุดใหญ่เลย
ว้าชุดใหญ่อีหลีวะ
อืม
แม่ล้างจานอีหลีวะ
ห้ามซ่อนรถกันในยางแตก
ว้า
นู่นล้อรถยางจะเวิร์ดแล้วนะ
พี่โอมเอาขันไว้ยังอ่ะลูก
ชิดขึ้นไป
ถ่ายตั้งมั่งนอนมั่งนะลูก
บุ้งบุ้ง บุ้งหลุดนะบุ้งหลุดนะ ไปชุดน้อยๆกำลังดีอยู่เนี่ย
อืม
ชุดน้อยๆกำลัง
มา
ถ่าย
อ้าว
ดี
ถ่าย
เข้าไป
อ่ะ
ไปแม่ลูกไปแม่ผู้ขา
ชุดมินิชุดมินิ
ไปต่อเขาไหม
มินิ
เออไปไปต่อเด้อไป
มาลูกมาถืออันนี้มาลด
เอาคู่ใครคู่มัน
ไป
อะไรลูกเอาตามมาลดเลยนะ
เอาวีวีเข้าแม่เจเจพีเข้าแม่ลูก
ยาย
เจพีไปรดน้ำแล้วไปรดน้ำแล้วนี่ขัน
ก้อนนั่นคือว่าหกปรากฏว่าว่าหกกว่านี้เนาะ
เจ ไปรดน้ำนี่ขันอยู่นี่ลูกตักน้ำสาดไปเลย
ผมไม่ไหล
เอาพี่พี่นี่
เทเข้าไป ตักเดี๋ยวตักตักให้น้อยแล้วสาดขึ้นไปก่อน
ที่แสบ
ตักเล็กๆนะ
อย่าเยอะเอาสาดไปเอาสาดไปเลยลูกสาดไปเลย
ไหว้ก่อนหนูไหว้ก่อนลูกไหว้
สาดใส่ถาดนะ
สาด สาดเลย
ใส่ถาดเลยลูก
ประสานเลยล่ะ
เอาสาดลูกสาดโอเค
ตักเลยตักเลยตักเลยเอ
อ่าพี่พี่ก็เทลงตรงนั้น
อนะ
เอาอีกเอาอีก
แหละลูก
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเออระวังสิมือล่ม
เออ นั่นก็ได้
เออเออ
พอแล้วเอาขันไว้เถอะลูก
พอแล้วเดี๋ยวจะลื่นล่ม
จะลื่นแล้ว